โอ้เบิ่นสองเลยครับเอ้ยเดี๋ยวเอามาโชว์พี่น้องมึงลูกปลายัง
ปลาคอ
อู
แล้วก็
้
มาปน
สวัสดีครับนัดอีสานหมู่ศาสตร์ครับ มาหาอยู่หากินที่เก่าเหรอพี่น้อง มาใส่เบ็ดปลาพี่น้อง เบ็ดปลาคอปลาดุกนี่แหละพี่น้องมาหาได้ครับ รุ่นซอยกันมือแรงเฮา เจียนแพนกับมาน้ำครับ พุละทางหนองพุละพี่น้อง เราใส่แล้วแล้วหมู่ก็ได้หมู่เขาไปในบ้านถาเราจังน้อยครับ เดี๋ยวเราก็ออกมาดอกครับ ไปเฮาไปเบิ่งก่อนพี่น้อง โอ้นี่พี่น้องเราใส่ไปแล้วครับ แรงรุ่นซอยกันครับ หลายหลังอยู่พี่น้องเราใส่ไป รุ่นซอยกันเหมือนแรงเฮานะฮะได้ครับ คำคำจังน้อยพุ่นละพี่น้อง ถ้าตะเวนตกดินก่อนครับ ถ้าฝนบ่ตกห้ำเด้พี่น้องเอ้ย คุณครับ เราใส่เงียจิหลีดครับละห้าได้พี่น้อง ให้เฮาถารุ่นมือแรงครับ พุ่นละเสี้ยนแพนกับนำอยู่พุ่นละพี่น้องเอ้ย โอ้มาแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้บ่ถือครับหลังนี่ครับ เป็นไดเดี๋ยวนี้ ฮะ ถือบ่ครับ
ปลามันซื้อ
ปลาแค่
มัน
พากันท่องหยัง
ที่ตัวใหญ่แท้
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเซียนแผ่น เห็นปลาเฟียซื่อๆครับ
ที่ตัวใหญ่ที่ตัวใหญ่แท้
ตัวตะคน
โอ้ยตัวตะมูตะพวกกับเซียนแผ่นก็ได้
ตัวใหญ่มาถึงตัวละ โลแปดขีดอะ
ไปเฮารุ่นซอยกันไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยฝากกดติดตามในเด้อครับอีสานบ้านโนนชาดครับ YouTube น้องใหม่พี่น้องเอ้ย ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อครับเด้อ ไปเฮา พาพี่น้องไปยำออกนะ
เย็นตัวคน
โอ้ยเสียนแผ่นตัวตะคนครับ
แต่ว่าบ่แม่นปลานี่หรอ บ่แม่นแต่ว่าปลาไหลเหรอ
ตุ่นซอยกันยาวๆพี่น้องเอ้ยครับ
ปลาไหลใหญ่
อะไรเงี้ยไฟบึ้มๆเลยดิ อะไรกับ ที่บอกว่า โอ้ที่ว่าจะเห็นตอนมือฝนตกมันน้ำน้ำอยู่นี่ มันเป็นแต่
อู้นี่ไผ่จวดๆไปเลยนี่หลังนี่ แต่บ่ถือพี่น้องเอ้ย ฝนก็ตกครับ
มันสูง ปรับมัน
รุ่นซอยกันเด้อพี่น้องเอ้ยครับ
โอ้หลังมันถูกหก
ฝนก็นำมาแล้วครับโอ้ยพี่น้องเอ้ยฝน ตกแล้วครับ เขาพายก็บ่ตายแรงแล้วครับ หลังจากรุ่นมาสองสามเดือน สากตกมากโอ้ยมามาเป็น ชุดเลยพี่น้องเอ้ยสองสามมือบ่เศร้าจักเทียครับ บ่ถือกันว่าหัวหน้า
บ่
ไปหันพี่น้องเฮาน้ำกลนเราไปครับ รุ่นไฟกันพี่น้องเอ้ยไปทางพุ่นล่ะครับ โอ้พี่น้อง เบิ่งครับ โอ้ยเสียดายเนาะปื๊ดตัวใหญ่คักเด้นี่เจ้าว่าบ่
เรียกมันไม่ใส่
ตอนนี้คือคักเนาะเจ้าว่าบ่ โอ้ยเสียเสียครับ
เรียกเสียครับ
โอ้ถึกแล้วพี่น้องถึกแล้ว
หลังหนึ่ง
ฮะ
พูดตัวหนึ่ง
โอ้เบิ่นสองเลยครับเอ้ยเดี๋ยวเอามาโชว์พี่น้องมึงลูกปลายัง
ปลาคอ
โอ
ปลาคอ้ ปลาปน
สุดยอดเลยครับสุดยอดเลย เอาหนึ่งศพครับหนึ่งศพ เสร็จแล้วพี่น้องไอ้หนึ่งศพครับ เพิ่นว่าหลังหนึ่งถึงอยู่พุ่นวะพี่น้องยังบ่เนาะยังบ่เนาะ
เนี่ย
ย่านได้เดี๋ยวนี้ปลาความันหลุดเร็วๆเด้พี่น้องครับ
บ่รู้ดอก
บ่หลุดพนันระวังเอ้าเบ็ดเราดี
สตีเห็นบ่นี่
<laughs> เบ็ดเตอร์เบ็ดตลาดเด้อพี่น้องเอ้ยครับ
เสียไหม หนักไว้ก่อน มันเสียไปได้ยังไงวะปาดโถว่ะ คักเนี่ยพูดออก
ไปพี่น้องไปรุ่นตัวนั้นครับ ชึบ โอ้ ใส่ปนบูดพี่น้องเอ้ยใส่ปนบูดครับ
ใส่ปนบด ปากฉีก ไปบ่ได้เบ็ดตลาดก็ถือกันละ
บุเดียล่ะ ว่าแต่กินเนาะ เอาสองแต้มแล้วพี่น้อง รุ่นนี้ครับรุ่นกันยาวๆครับ
เสียไปแต้มหนึ่ง
แต่ว่าหลุดไปแต้มหนึ่งเนาะ ไปเฮาไปอีกพี่น้องเฮาไปทางพุ่นละครับ
เบ็ดปลอมมันเปียกมันตัวตาย
ไปพี่น้องรุ่นรุ่นรุ่นอีกครับได้สองตัวแล้วพี่น้องเอ้ย ถือว่าคือแล้วครับเพิ่นว่าหากินวันพระบ่หมันพะนะ
สองแต้มหมด
ได้สองแต้มแล้วครับ
ไม่ธรรมดา
โอ้บ่ถือพี่น้องเลย
มีทางนี้แน่วะเนี่ย
ทรงมีอาการอยู่ครับ ทรงคืออยู่ทางพุ่น ได้ใส่ฮอดฟังพุ่นบ่
ไปบอม
ใช่ป่ะนี่แม่อยู่หม่องเฮาว่ามันสวบแม่อยู่ซื่อนี่แม่
บ่ขัดใจกับเข้าเบ็ด
มันดี มันดีตา
โอ้นี่ก็บ่ถือครับ รุ่นซอยกันเด้อพี่น้อง
น้องก็บ่เงียบพี่อ้ายก็บ่เงียบ
เสียนแพนกับตัวตัวมูครับ
ตาบ่ถือก็ว่าไป
โอ้ยมึงเสียน้ำน้ำอยู่เนาะ ไปว่านปลากอเบ็ดไปเที่ยวเนาะ
นั่นล่ะยุบยุบป้องนั่นล่ะมือฝนตกอ่ะ บัดนี้ข่อยมาเตยกับหน้าวะ ยืม ห้องยืมซุ่มเราเราบ่ให้ยืมไหม
<laughs> ปลาหลายๆจนบ่ยืมซุ่มมาติ
บ่มัน มันถือกน้ำน้ำอยู่โอ้มันเสียน้ำน้ำอยู่บัดนี้
พี่น้อง อุ้ยครับ บ่ถือครับ คือว่าสวบตัวหน้าตัวตาแท้ โอ้แต่มันเงี้ยจิดีดนี่ ถือคักได้นี่เนาะ
เออนั่นเสีย
นี่เงี้ยใส่ใส่เดียนครับ
หลังนั่นล่ะของเจ้าเฮียนข่อย
ทางนั้นจะได้คือตั้งที่ดีอยู่
ฮะ
คือตั้งที่ดีอยู่
ให้พี่น้องไปเบิ่งอีกครับ หาถือครับ เบิ่งกันยาวๆเบิ่งกันโดนๆลุ้นกันโดนๆพี่น้องเอ้ยครับ พี่น้องครับ
ไม่ทีเดียวอะ
ถือวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่น้องเฮาเบิ่งกันดู
หลุดแล้ว เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
โอ้หลุดแล้วพี่น้องเอ้ย
เพี้ยนแฟนว่ามันถือเด่นดึงๆอยู่นี่
โอ้ยเสียนเพี้ยนว่าถือ
มันตัวตะมูบุ
เสียหลังเสีย
ฮะ
เสียหลัง
หลังนั้นก็บ่ถือ มิดซีเลยเสียนเพี้ยนเอ้ยเจ้า
ถืออยู่กับว่าปวดเอา น้ำมันถือกับว่าเอา
ข่อยอยู่ฟังพุ่นน่ะ
นี่บ่
เฮ้ยเบ็ดเสียวันนี้หลังนี่แม่นบ่ ยังอยู่พี่น้องเอ้ย บ่ถือครับ เอาพี่น้องรุ่นอีกรุ่นอีกพี่น้อง ฝนก็ตกครับ มีแมวมีแมวอยู่พี่น้องเอ้ย
นี่เป็นยังไง
สงสัยหลังนั่นเนาะ คืออุ้ยถึกถึกถึกโอ้ยลมพัดวุ่นพี่น้องเอ้ยหลังทางพุ่นครับ ไปเอาไปรุ่นหลังพุ่นพี่น้อง พี่น้องเอ้ยหลังมองหันก็บ่ถือครับ ฝนก็ตกห้ำแล้วพี่น้องเฮ็ดจังไดบัดนี้ เอาเอารุ่นรุ่นเบิ่งอีกครับ สองสามหลังพี่น้องเอ้ย บ่คือสิเข้าบ้านแล้วครับ ฝนตกแล้วฝนตกแล้วพี่น้อง
ฝนตกฟ้ามากินเงี้ยก็
โอ้
ผักเลยบริษัทเขาแรง ไอ้สองตัว
ได้สองตัวครับพี่น้อง
ก็ปลาไหลน้อยตัวหนึ่ง
ครับปลาไหลตัวหนึ่งครับ
เป็นหยังเลยจะคุ้มเบิ่งแต่แค่นั้น
พี่ละพี่น้องปลาไหลก็ได้ อืมใหญ่อยู่ครับ ยามรอบเดียวเลยพี่น้องมื้อนี้ คักอยู่ปลาไหลตัวนี้พี่น้องเอ้ย ตัวงามอยู่ครับ ไปแล้วครับพุ่น หมู่ก็ยามไปพุ่นแล้วครับพี่น้อง ไปไปไปเบิ่งพุ่นพี่น้องฝนตกแล้วครับ ถือบ่ถือบ่ โอ้ยเสียนเพี้ยนตัวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยมานายเถอะน้อมันนี่
มันดึงแล้วว่ะ
เสียนเพี้ยนตัวตะกันครับ โอ้ยเสียนเพี้ยนเอ้ย เจ้าก็ได้เนาะ
อืม เอามันถอนดีๆดิอันนี้ เอา ดวงเดียวเป็น
ไปพี่น้อง ฝนตกแล้วครับ
ติดตามตอนต่อไปไต่กบพุ่น
พี่น้องปรึกษากันแล้วว่าสิเข้าบ้านครับ ฝนตกห้ำพี่น้องเอ้ย นี่ละพี่น้องรายการที่ใดครับยามรอบเดียวจบมื้อนี้ โอ้ ไอ้ได้สู้ให้พี่น้องเฮาเบิ่งกันดู
ต้นมันตก
โอ้นี่แหละพี่น้องเอ้ย พอได้อยู่ได้กินครับ ถือว่า มันอยู่พี่น้อง ถือว่ามันอยู่ยำรอบเดียวหนึงครับ
วันพระพนันเส้นแป้นว่ะ
วันพระเสี้ยนแผ่นว่าพี่น้องเอ้ยจังสันละไปนี้จากดอกพี่น้องฝนตกห้ำครับ เอาจังสันละครับครับสวัสดีครับ